เรื่องเล่าบทความดีๆ เรื่องของทานน้ำใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่าการให้ ในขณะที่รายการหนึ่งได้เข้าไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะสำรวจวิธีการใช้ชีวิต ก็ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามายังบ้านหลังนี้ แล้วก็นำปลามามอบให้กับคนในบ้านหลังนี้ ทางผู้กำกับก็เลยสนใจเป็นอย่างมาก ก็เลยไปสอบถามว่าคุณยาย คุณยายมาทำอะไร คุณยายก็บอกว่าคุณยายมาให้กำลังใจ ท่านก็ถามว่าอะไรคือกำลังใจที่คุณยายมาให้ เห็นคุณยายให้ปลาไม่ใช่หรือ คุณยายคิดได้เช่นนั้น คุณยายก็เลยชวนมองในการสอนเรียนรู้หลักคิดของชีวิตครับ คุณยายก็เลยถามทุกคนว่า รู้ไหมว่าทำยังไงถึงจะให้ปลาที่คุณยายหามาได้เนี่ย มันเป็นปลาที่เราสามารถกินและอร่อย และเป็นปลาที่สามารถกินได้นานที่สุด ทุกๆคนก็พยายามช่วยกันหาคำตอบ รวมถึงการคิดคำตอบในหลาย ๆ ด้าน แต่แล้วก็ยังไม่ได้คำตอบที่ถูกใจคุณยายเสียที คุณยายจึงมาเฉลยว่า ปลาที่กินได้นานที่สุด หรือปลาที่กินที่อร่อยที่สุด ก็คือปลาที่รู้จักแบ่งปันให้กับคนอื่น วันนี้ที่ยายเอาปลามาให้กับบ้านหลังนี้ ก็เพราะว่าจะได้ให้บ้านหลังนี้ได้รับความสุข และการที่ได้นำปลามาให้กับบ้านหลังนี้ ก็ทำให้บ้านหลังนี้ได้รับคำว่าน้ำใจ มันอร่อยยิ่งกว่าอาหารแค่ทางกาย แต่เป็นการสร้างคุณภาพใจให้ดีขึ้นด้วย และเวลาที่เรารู้จักแบ่งปันกับคนอื่น คนอื่นก็จะแบ่งปันให้กับเราเช่นกัน ฉะนั้นปลาธรรมดาหนึ่งตัวเนี่ย เราจึงเป็นปลาที่สามารถสร้างคุณค่าแล้วก็คุณภาพชีวิตได้ ผู้กำกับได้ยินเช่นนั้น ก็ได้คำตอบแล้วว่าทำไมหมู่บ้านที่เขาไปสำรวจที่เขาไปศึกษาจึงเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข ก็เพราะว่าทุกคนในหมู่บ้านนั้นมีความสุขเท่านั้นเอง วันนี้เราก็เช่นกัน เราสามารถทำให้ทุกๆสิ่งรอบตัวเป็นสิ่งที่มีความสุขได้ ก็เพียงแค่กลับมาดูแลใจ และที่สำคัญก็สร้างน้ำใจใส่ใจให้กับคนรอบข้างด้วย โลกก็จะเต็มไปด้วยความสุขเท่านั้นเองครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ